บรรยากาศในตลาดนัดยามเย็นครึกครื้นไปด้วยผู้คนที่เดินจับจ่ายซื้อของ แต่ในมุมหนึ่งของตลาดมีร้านเสื้อผ้ามือสองเล็กๆที่คนเดินผ่านมักหลีกเลี่ยง เพราะร้านนี้ดูมืดครึ้มและเงียบผิดปกติ เจ้าของร้านเป็นชายวัยกลางคนที่ไม่ค่อยพูดจา ชอบนั่งจ้องมองลูกค้าที่เดินผ่านไปมา วันหนึ่ง มิน หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี ที่กำลังหาซื้อเสื้อผ้ามือสองราคาถูก ได้สะดุดตาเข้ากับเสื้อเดรสสีแดงสดที่แขวนอยู่หน้าร้าน ตัวนี้สวยจัง ราคาก็ถูก มินคิดในใจก่อนจะเดินเข้าไปถามราคา ตัวนี้ ห้าสิบ บาท แต่ซื้อแล้วห้ามคืน ชายเจ้าของร้านพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น มินไม่ได้สนใจคำพูดนั้นมากนัก เธอจ่ายเงินและกลับบ้านพร้อมเสื้อเดรสสีแดง ในคืนนั้นเอง มินตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินในห้อง เธอลุกขึ้นมาดู แต่ไม่พบอะไรผิดปกติ จนกระทั่งสายตาเหลือบไปเห็นเสื้อเดรสที่เธอแขวนไว้บนราว มันเหมือนขยับไหวเล็กน้อย แม้ในห้องจะไม่มีลมมินพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะคิดไปเอง และกลับไปนอนต่อ แต่ทุกคืนหลังจากนั้น เธอเริ่มฝันร้ายฝันถึงหญิงสาวที่ถูกทำร้ายร่างกาย และร้องไห้ขอความช่วยเหลือ มินรู้สึกไม่สบายใจ เธอตัดสินใจลองค้นหาประวัติของเสื้อผ้าตัวนี้ เธอจึงกลับไปถามเจ้าของร้าน แต่ชายคนนั้นกลับตอบอย่างไม่ใส่ใจว่า เสื้อตัวนี้ได้มาจากการประมูลเสื้อผ้ามือสอง ไม่รู้ต้นตอมันมาจากไหน มินจึงตัดสินใจนำเสื้อไปให้พระในวัดใกล้บ้านดู พระท่านมองเสื้อเดรสสีแดง แล้วบอกว่าเจ้าของเสื้อตัวนี้เสียชีวิตอย่างทรมาน วิญญาณเขายังผูกพันกับสิ่งนี้ เพราะมันเป็นเสื้อที่เขาใส่ตอนถูกฆาตกรรม มินตัดสินใจค้นหาเพิ่มเติม จนพบข่าวเก่าเมื่อห้าปีก่อนหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ แอน ถูกแฟนหนุ่มทำร้ายจนเสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง และศพถูกพบพร้อมกับเสื้อเดรสสีแดง เธอเริ่มเชื่อมโยงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเสื้อผ้าตัวนี้ ในคืนนั้นมินฝันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หญิงสาวในฝันพูดกับเธอชัดเจน ช่วยฉันด้วย มินตื่นขึ้นมาพร้อมความกลัว แต่เธอตัดสินใจว่าต้องทำบางอย่างเพื่อช่วยวิญญาณ เธอจุดธูปขอขมาวิญญาณ และตั้งใจจะนำเสื้อไปเผา แต่ทันทีที่ไฟลุกขึ้น เสียงกรีดร้องดังออกมาจากเปลวไฟ หลังจากเผาเสื้อเดรสสีแดงทุกอย่างก็กลับมาสงบ มินไม่ฝันถึงหญิงสาวอีก และเธอตัดสินใจไม่ซื้อเสื้อผ้ามือสองจากร้านนั้นอีกเลย แต่ในท้ายที่สุดราวเสื้อผ้าที่ตลาดนัดยังคงมีเสื้อผ้าตัวใหม่มาแขวนทุกวัน และชายเจ้าของร้านยังคงยิ้มเย็นให้กับลูกค้าคนใหม่ที่เดินเข้ามา